สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กองทุนบัวหลวง Morning Brief กับผมทนงขันทองครับ นายจอห์นโบเกิลนะครับผู้ซึ่ง ก่อตั้ง The Vanguard Group นะครับและต่อมาใน Vanguard Group กลายเป็นหนึ่งในบริษัทลงทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยเนี่ยเป็นคนที่ช่วยให้คำแนะนำกับนักลงทุนเนี่ยตลอดชีวิตอันยาวนานนะครับของการเป็นนักลงทุนของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักลงทุนระดับชาวบ้านธรรมดานะครับโดยที่เขาเน้นว่าให้ยืนพื้นอย่างเหนียวแน่นในยุทธศาสตร์การลงทุนของตัวเอง โดยที่ไม่มีการวอกแวกนะครับ เขาเขียนหนังสือนะครับชื่อว่า Enough True Measures of Money Business and Life นะครับซึ่งตีพิมพ์ในปี 2008 ในช่วงนั้นเขาอายุ 80 ปีพอดี เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเขาอายุ 88 ปีแล้ว และเขามีคำแนะนำเกี่ยวกับการลงทุน 7 ประการ คำแนะนำนั้นคืออะไร ติดตามได้จากเว็บไซต์กองทุนบัวหลวงครับ